พี่น้องครับ สิให้ฟังประโยคนึงนะครับ เดี๋ยวพี่น้องลองมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ
โอ้ย แพรวพราวเขาดังมาแต่โดนแล้วหนู หนูมาเกาะกระโปรงเขาดังซื่อๆ ทำเป็นว่าเป็นผู้มีพระคุณ ห่าขวดสูเอ้ย ผู้สูนเนี่ยวะ
นี่ล่ะพี่น้อง แม่นลาวมาแต่ไสอีกครับ ผมว่าเด้อ เบิ่งแล้วเรื่องนี้ก็คงอีกยืดยาว มีแต่คนรอบข้างปากเก่งกันทุกมื้อซุเว็นนะครับ พฤติกรรมซุมื้อนี้ครับ จักมันเป็นจั่งใดตอนนี้ มีแต่ข้างนอกเด้ครับ เข้ามาตอนนี้ ดังเพิ่นว่านะครับ หิวแสง บ่ฮู้ดอกครับว่านางเอกจ้างเพิ่นมาบ่ ส่วนมากนะครับ ตอนนี้มีแต่คนเข้ามาเกาะกระแสทั้งนั้น บ่พอเด้ครับ เผลอๆ มีการจ้าง รับบทถูกกระทำแทนอีกครับ เบิ่งเพิ่นบ่ย้านเลยเด้ครับ ว่าทัวร์ลงนี่ เพิ่นเฉยๆ อยู่ พี่น้องเห็นบ่ครับ ก็เลยบ่เข้าใจว่าสิ่งที่เฮ็ดตอนนี้นี่ มันคุ้มบ่ กับสิ่งที่เพิ่นเอาออกมาเว้า ณ ตอนนี้ครับ ว่าไปเกาะนางเอกดัง นี่นะครับ ถ้าว่าจริงๆ แล้ว มันเป็นเรื่องของสองคนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าไผเกาะไผล่ะครับ แล้วที่นี่เด้อ ตอนนี้ผู้ใดอยากดัง เกาะกระแสผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อย่างเดียวเลยเด้ หลายๆ คนเข้ามาครับ บ่ว่าสิเป็นศิลปินค่ายอื่น ผมก็เคยเว้าแล้วครับว่า ค่ายอื่นสิเข้ามา เดี๋ยวก็อ้าง รับบทผู้ถูกกระทำ เป็นผู้แย่ผู้หญิง ผู้ชายมาเว้าบ่แม่น สิออกรูปแบบนี้เบิดเลยครับ โอ้ บ่เข้าใจหรอกครับ ซุมื้อนี้โลกโซเชียลมันเป็นแบบนี้บ่ หลายๆ คนนี่ก็คงสิมองคือเพิ่นนั่นล่ะครับ แม่นจั่งใดก็บ่ดังดอก สิมาเกาะจั่งซี้ซื่อๆ นะครับ บ่มีทางดังดอกครับ เพราะว่ามันแค่ให้คนมาด่าซื่อๆ นะครับ มันบ่แม่นดังเพื่อด้วยความที่ตัวเจ้าของเฮ็ดขึ้นมาเนาะครับ พอเข้ามาเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวซื่อๆ เด้ ส่ำนั่นล่ะครับ ซุมื้อหนทางหากินทางโลกโซเชียลก็ต้องแบบนี้ล่ะครับ เห็นหลายคนแล้วครับ บ่แม่นว่าแต่เกาะผู้ใหญ่บ้านเด้ เกาะผู้อื่นก็มี อย่างบอสโจคือกันเด้ คนก็ไปเกาะลาวเต็มอยู่จักอีหยังแน่นี่คือกันล่ะครับ บางคนก็เป็นคือกันเด้ ว่าเป็นครูคือกัน แต่ว่าคอนเทนต์ให้คนมาด่า เพิ่นก็ยอมรับเองนะครับว่า เป็นคอนเทนต์เพิ่น เพื่อสิให้คนเข้ามาคอมเมนต์ ให้คนด่า คนก็เบิ่ง มันก็มีรายได้ เป็นจั่งซั้นอีหลีครับ บ่มีอิหยังต้องคิดหยังหลายเลยครับ เรื่องแบบนี้ เห็นเบิดล่ะครับ เห็นมาหลายแล้ว ผมสิลองอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้องฟังเด้อครับว่า พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับแบบนี้ว่า แค่มาเกาะกระแสซื่อๆดอก เว้าเอาอกเอาใจเขา บ่อายบ่ อยู่ดีๆก็ออกมาเสนอหน้าว่าคนนั้นคนนี้ พออยากจบก็จบบ่ได้ดอก มีคนมาแซะซุมื้อ อยู่ดีก็ออกมาด่าพ่อของลูกเขาเฉย ตลกเลยนะ ทั้งๆที่ตัวเองก็มาแค่เกาะกระแส แทนที่สิเจ้าอยู่มอๆแมะๆ คือแข้วทั้งเทิง มาแซะเด็กน้อย ให้เด็กน้อยมันถอนหงอกเอาติ บ่ฮู้จักจ้า ฮู้จักแต่ผู้ใหญ่บ้านมาก่อน ได้ยินแต่ผู้ใหญ่บ้านเว้าว่ามักสาวหมอลำ พอเพิ่นเปิดตัว ข้อยก็จั่งฮู้จักพ่อ ก็สิมีแต่เจ้านี่ตั๊ว ที่ไปลำแล้วก็ไปถ่ายรูปนำกัน ดังขนาดนี้ ทำไมบ่มีคนจ้างงานเนาะ ผีเห็นผี ผีบ่เคยรู้จักหมอลำ เลยรู้จักแค่คลิปผู้ใหญ่บ้าน ตอนอยู่ฟินแลนด์ แล้วข้ามมาดูตอนนั่งฮ้องไห้ เมียเขาอยู่พุ่มไม้ แล้วตามมาจนวันนี้ สรุปใครดัง งานผู้ใดหลายกว่าหมู่ บ่มีคนดูเลย งงมาก คนดังอีหยัง มาแต่ไส คือหิวแสงจัดแท้ นี่แหละครับ คือคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นว่า ผู้ใดคืออยากได้แสงคักแท้ คงสิถูกจ้างมาบ่จั่งซี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นไผมันเด้อครับเด้อ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นจ้างหรือบ่จ้าง ได้เงินหรือบ่ได้เนาะครับ แต่ทุกอย่างมันก็ย่อมมีนัยยะแอบแฝงอยู่แล้วครับ เพราะว่าอยู่ซื่อๆสิมาแบบนี้ ก็ฮ้องก็เห็นคือกันเนาะครับ พี่น้องว่าโดนปานใดล่ะ เป็นปีก็บ่มีเด้ ผู้ใดออกมาพะโวพะเวเด้ มีแต่ข้างๆ นั่นล่ะครับ คนรอบข้างที่ออกมา พอแสดงความคิดเห็นแหน่ก็ถืกทัวร์ลงเบิดล่ะครับ บอกเลยติงบ่ได้ ติงได้แต่ตาครับ นั่นล่ะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวซุมื้อนี้ มันก็ต้องเป็นไปตามความจริงนะครับ ก็ต้องว่ากันแบบนั้นนี่ครับ เฮาบ่ได้ไป สร้างสรรค์เรื่องขึ้นมา พะโวเพเวออกมา เพื่อสิให้คนเห็นเฮา แสงเจิดจรัสจ้าไปสู่แนวพู้นแหล้วเนาะ คนมักให้คนด่าไปนี่แหม โอ้ย ก็คงบ่เห็นนี่แหละครับ เอาก็ว่ากันไปล่ะครับ การหาเงินของเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่ได้ให้ผู้ใดแหล้วมาด่าเนาะ เฮาก็เว้าตามความเป็นจริง แต่ปานนั้นก็มีคนด่าคือเก่าล่ะครับ ด่าโลดครับ มีความสุขก็ด่าไป ผมก็สิเว้าตามความเป็นจริงที่เฮาเห็นอยู่นี่แหละครับ พี่น้อง FC น่ะฮู้ดีครับ เห็นเบิดล่ะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาจากไส แต่ไหนแต่ไรครับ จนฮอดมื้อนี้ เรื่องราวก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปหยังเลยครับ มันก็ยังคงเป็นเรื่องปัจจุบันอยู่ ไผก็ฮู้ครับ ตั้งแต่ไหน เกิดจากไหนไปไส โอ้ย มันเป็นสตอรี่เรื่องราวชีวิตที่ สิว่าเหลือโตนบ่ครับ ก็เหลือโตนอยู่เด้ ผู้ใหญ่บ้านนี่แหม แต่ลาวออกมาแล้วลาวได้ดีแหมครับ สิว่าเหลือโตนมันก็อันนี้โพดเนาะ ก็ยินดีกับลาวซะ เพราะว่าลาวมันไปไกลแล้วแหมครับ มันคักเลยได้แล้วตอนนี้ครับ หลายๆ คนก็คงเห็นนะครับ ก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันทั้งนั้นล่ะ มีแต่อิหยังบุ อันนั้นก็จ้างผู้โน้นผู้นี้ออกมา โพเพเวออกมาไปเรื่อย จักไผในกองแตกเต็มอยู่ครับพี่น้อง นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าแตกตึงแตกตึง นี่ <laughs> จักสิว่าจั่งใดจั่งสิสมเนาะครับ เพราะว่ากะ มันสิว่าจั่งใด สุดลวดออกมาแหม มันโผล่ออกมาโลดเนาะ แนวเฮาก็บ่ได้เคยเห็นบ่เคยเบิ่งจั่งซี้ออกมา โอ้ย มันก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับ เพิ่นมักถืกคนด่าแหม ก็แล้วแต่ล่ะครับ